เป็นสาวแต่บม่เคยป่านมือชายใดเจ้าว่าสาวธรรมดาสาวสิเป็นแม่บ้านสี่ดเจ้าอยู่มาสี่วันละเจ้าจะมาทำความสะอาดหรือจะมาลัางต่อผีฟ้าเวลราเพิมาทำงานใช่ไหมอ๋อใช่เจ้าเป็นคนไหนเนี่ยเป็นคนเหนือเจ้าโอคนเหนือเหนือเชียงใหม่เชียงรายเหนือคอนเกนไปนิดหน่อยเจ้า Oh, พ่อพ่ออ๋พ่อเป็นคนเหนือพ่อเป็นคน,นยะสุธรพ่อเป็นคน,นยะโสแม่แม่อ๋อ oh, แม่เป็นเอื้องเหนือ,อนแม่ oh. ปเป็นคนกับละชินเจ้าไปโตเป็นคนลาวเป็นคนจีนไงแล้วชื่ออะไรล่ะเอ,อ,เอ,อเื้องดอยเอื้องดอยเอื้องดอยนะสกุลเอื้องดอยขมอยมุย อยู่ที่นี่ต้องทำงานไม่ให้ตื่นสายรู้ไหมล่อนตื่นตีห้าเจ้าเอาทำไมพวกลงม,มาติดหัวอยู่เจ้าพี่แต่งตัวมาทำวามสะอาดเจ้ามี่ทุมึงไปเทีย่ยวไม่แต่งตัวค่ำคืนเลยนะครับล่องนี่มัสำคัญในการแต่งตัวเจ้าสาวเหนือต้องเต็มที่เจา้าต้องมีกิ่นต้องมีดอกไม้เจา้าอายุเทนเราฮะสิบเก้าเจ้าสิบเก้าเหรอ มีแฟนยังงั้ยังมีเจ้าสิงอยู่เจา้ารูปรางก็น่าสิงหรอกโทษนะคือาไม่ได้ตั้งใจอ่ะนะไม่เป็นไรคะ่ะแล้วก็มาอยู่นี่แล้วก็บอกพ่อบอก,บอกแม่ก็บอาแล้วมาทำงานที่นี่อ่ะไม่ได้บอกค่ะบอกแม่กับพ่อว่าเป็นสาวธนาคารจบ,จ,บจบอะไรมาเนะราอ่ะฮะจบป .2 ค่ะ บอกว่าเรียนไปก็แค่นั้นนะคะมาทำงานหาเงินหรือว่าหาผัวรวยเอาค่ะลองเต้นเดียว <c oughs> ม,มันช้าได้แต่จังหวะที่คนช้าอ๋อแต่ในจังหวะโจ๊ะอย่างนี้เธอต้องโต๊ะตามจางังหวะที่อา <c oughs> สอนได้ค่ะเจ้า บ้านมีเด็กคนเดียวนี่กลับไปไงอ่ะเอาวินมอไซค์เจ้าไม่กลัวเขาจะหลอกให้กลมขืนอเลยโอ้หล่นไม่กลัวหรืเจ้าเข้าไปในซอยเนี่ยหมายัางไม่หอนเลยเจ้าดูนี่ถึงจะไปก่มขื้ที่บ้านกันเส้นทางที่ไปบ้านเธอข้างทางมีโรงแรมไหมมีโอ้ตอบไม่คิดจะโเลยนี่ นเะจ้าอะไรจะเกิดก็มันเกิดฉันเกิดมาฉันไม่เคยมีความรู้สึกตี๋ข้ามาก่อนเลยนะเอายว่าฉันจะดูแลเธอแล,นนะแล้วกันนะแล้วก็ค่อยว่าว่ากันไปเราจะเป็นฐาด้าไหนไปนไปส่ง